ส่งงานนะครับผมวันนี้ All New 3,000 ยูโร 4นะฮะ เป็นโฉม Blue Power แล้วนะครับ แต่เป็นเครื่องยูโร 4 อยู่นะครับ ก็อันนี้ทำท่อไปกับผมตั้งแต่ปี 2018 นะครับ รถปี 2018 นะฮะจด 2017 นะฮะ นี่ครับ ทำท่อออกท้ายไปได้กับผมไปประมาณ 4 ปีที่แล้วนะครับ รอบนี้มาต่อลงหน้าเพลานะครับ บอกเบื่อแล้วออกท้ายนะฮะ ไม่เคยมีปัญหานะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันฮะ